ในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง สิบสาม กันยายนนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศในทวีปแอฟริกา รวม สาม ประเทศ ซึ่งในวันนี้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย จะนำเสนอ เรื่องราวของราชอาณาจักรสวาซิแลนด์ อันเป็นประเทศแรกของการเสด็จพระราชดำเนินเยือนมาให้ชมค่ะ
ราชอาณาจักรสวาซิแลนด์ ดินแดนเล็กๆที่มีอาณาเขตเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบสาม ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกา มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศแอฟริกาใต้และโมซัมบิก เป็นหนึ่งในสามของประเทศในทวีปที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่นเดียวกับประเทศไทย สวาซิแลนด์มีสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูงและภูเขา อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งป่าไม้ สัตว์ป่า และทิวทัศน์ธรรมชาติอันงดงาม รวมทั้งยังมีขนบธรรมเนียมที่เป็นเอกลักษณ์ สวาซิแลนด์จึงเป็นประเทศเล็กๆ ที่สงบเงียบและมีเสน่ห์เฉพาะตัว จากพระราชสารกราบทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีสวาติที่สามแห่งสวาซิแลนด์ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรสวาซิแลนด์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารในครั้งนี้ จึงเปรียบเสมือนการนำพระราชไมตรีและความปรารถนาดีของพระราชวงศ์และประชาชนชาวไทย ไปสู่พระราชวงศ์และประชาชนของสวาซิแลนด์ ซึ่งนับเป็นการสถาปนาสัมพันธไมตรีในระดับพระราชวงศ์ชั้นสูงอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ในเดือนกันยาก็จะมีแผนไป สามประเทศคือ สวาซีแลนด์ แทนซาเนีย และโมร็อกโก คือไม่เคยไปในท้องถิ่นนี้ และประเทศไทยก็ใน ประเทศเหล่านี้ก็ เพิ่งสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตมาไม่นานนัก ในแอฟริกานี้ก็ดูห่างไกลแต่เป็นทวีปที่มีศักยภาพและสามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาได้ และมีความสำคัญทั้งทางการเมืองทางการเศรษฐกิจ ซึ่งก็จะมีผลประโยชน์ต่อประเทศไทย ถ้าเผื่อได้ปลูกฝังความสัมพันธ์ให้เป็นรูปธรรมขึ้นมา
ในระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินเยือน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร จะได้ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆ ทั้งด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม การพัฒนาอุตสาหกรรมของสวาซิแลนด์ รวมทั้งยังจะได้ทรงศึกษาชีวิตสัตว์ป่าอันหลากหลาย ซึ่งเป็นมนต์เสน่ห์ของทวีปแอฟริกา นอกจากนี้ยังจะได้ทรงเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีสวาติที่สาม รวมทั้งพระราชชนนีตอมบี ซึ่งเป็นพระราชวงศ์ชั้นสูงของประเทศ และในวันแรกของการเสด็จพระราชดำเนินเยือน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร จะได้ทรงวางพวงมาลา ณ อนุสรณ์สถาน สมเด็จพระราชาธิบดีโซบูซาที่สอง พระราชบิดาของสมเด็จพระราชาธิบดีองค์ปัจจุบัน ผู้ทรงนำเอกราชมาสู่ประเทศชาติ รวมทั้งยังทรงพัฒนาเศรษฐกิจและการศึกษาของประเทศ และแม้ว่าสวาซิแลนด์จะเป็นประเทศเล็กๆ แต่ก็ได้มีการพัฒนาอุตสาหกรรม มีโรงงานขนาดเล็กและใหญ่เกิดขึ้นมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมการแปรรูป และอุตสาหกรรมขนาดเล็ก เช่นโรงงานทำน้ำตาล โรงงานผลิตผลไม้กระป๋อง โรงงานผลิตแป้งขนมปัง โรงงานผลิตเส้นใยและทอผ้า โรงงานผลิตเยื่อกระดาษ และโรงงานผลิตเครื่องแก้ว ในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะสัตว์ป่า สวาซิแลนด์ก็นับเป็นอีกประเทศหนึ่งในทวีปนี้ ที่มีความหลากหลายของสัตว์ป่านานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นช้าง ฮิปโป ยีราฟ กวาง ม้าลาย หมูป่า แรดขาว รวมทั้งนกนานาพันธุ์มีสถานอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าอยู่มากมายในราชอาณาจักร ซึ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชื่นชมกับสภาพธรรมชาติและสัตว์ป่าได้อย่างใกล้ชิด ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนในครั้งนี้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร จะได้ทอดพระเนตรและทรงศึกษาถึงความหลากหลาย และความน่าสนใจของประเทศบนอีกทวีป ที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมดวงใจของประชาชน เช่นเดียวกับประเทศไทย ยิ่งไปกว่านั้น ยังเป็นการเปิดประตูสู่ความร่วมมือกันต่อไปในอนาคต
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศได้เสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ยังปาร์คนายเลิศ ทรงร่วมงานดอกไม้จากใจ ซึ่งจัดโดยสมาคมแม่บ้านกรุงเทพมหานครและโรงแรมฮิลตัน เพื่อทอดเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ที่จะทรงเจริญพระชนมายุหกรอบในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และหารายได้นำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา สมทบทุนมูลนิธิโรคไต เพื่อการสร้างตึกกัลยาณิวัฒนาที่โรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตที่ยากไร้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ได้ทอดพระเนตรดอกไม้และต้นไม้ที่นำมาจัดแสดงภายในงานหลายรูปแบบ โดยเน้นความสำคัญของพืชพันธุ์ไม้ น้ำ และอากาศบริสุทธิ์ อันจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ และปลุกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและธรรมชาติเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยฝีมือการจัดของหน่วยงานสถาบันต่างๆ รวมทั้งจากโรงแรมฮิลตันทั่วโลก โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์พาเหรดจากใจ โดยผู้แสดงกิตติมศักดิ์ที่มีชื่อเสียงพร้อมด้วยครอบครัว
เมื่อตอนเย็นวันนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จยังห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นทรัลลาดพร้าวทอดพระเนตรงานประมงน้อมเกล้าครั้งที่ แปด ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยกรมประมงและคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์รวมทั้งส่งเสริมเยาวชนให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการเลี้ยงปลาและสนับสนุนอาชีพการเลี้ยงปลาสวยงามการปลูกพันธุ์ไม้น้ำให้เป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศ สำหรับในปีนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาได้ทรงจัดตู้ปลาประทานแก่คณะกรรมการจัดงานเพื่อประมูลขายนำรายได้สมทบทุนและส่งพันธุ์ปลาหางนกยูงเข้าประกวดซึ่งทรงได้รับรางวัลชนะเลิศภายในงานนอกจากจัดการประกวดการจัดตู้ปลาประกวดพันธุ์ปลาชนิดต่างๆแล้วยังมีนิทรรศการพันธุ์ไม้น้ำนิทรรศการทางการแพทย์และการประมงรวมทั้งการแข่งขันตอบปัญหาและการวาดภาพปลาสวยงามชิงทุนการศึกษาอีกด้วย
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ใหญ่ ท่านผู้หญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จพร้อมด้วยคุณพลอยไพลินเจนเซ่นพระธิดา ยังโรงแรมอิมพีเรียลถนนวิทยุ ทอดพระเนตรการแสดงเปียโนวินโนคอนเสิร์ต ซึ่งคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ร่วมกับนัสสตูดิโอจัดขึ้น เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่เยาวชนที่มีความตั้งใจจะพัฒนาความสามารถทางด้านดนตรีคลาสสิก สาขาเปียโนรวมทั้งเพื่อสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ใหญ่ ท่านผู้หญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในฐานะที่เป็นองค์ประธานมูลนิธิอุบลรัตน์จะได้ทรงทราบถึงความสามารถทางด้านเปียโนของเยาวชนไทย สำหรับการแสดงในครั้งนี้ได้นำผู้ชนะเลิศและผู้ที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมจากการแข่งขันเปียโนณสตูดิโอครั้งที่สี่มาร่วมแสดงทั้งสิ้นเจ็ดคน